เอาละครับทุกท่านครับสวัสดีครับมาอุดมสไตล์ Channel นะครับวันนี้เราก็ เจอกันอีกหนึ่งทริปนะครับวันนี้จะพามาดูการปรับปรุงพื้นที่ของ เราเองนี่แหละฮะของ มาอุดมนะ มาอุดมสไตล์ Channel ตอนนี้เราก็จะปรับปรุงพื้นที่เพื่อที่จะ ย้ายสำนักงานมาอยู่ตรงนี้นะฮะตอนนี้ก็ขุดเอาดินอยู่นะตอนนี้ก็ ลึกประมาณ8 เมตรแล้วนะฮะ ให้ทางทีม รถขุดเขามาขุดเอาดินออกขึ้นไปนะฮะเพื่อที่จะ ไปถมที่ทางโน้นฮะ โน่น เหมือนเดิมครับก็ใช้เวลาก็น่าจะใช้ประมาณ 2-3 พันรถนะฮะ ก็ถมไปเรื่อยจนถึง ฝั่งสระนี่แหละฮะเดี๋ยวพาไปดูพื้นที่นะพื้นที่สระลูกนี้ก็ <coughs> มีขนาด พื้นที่ขุดนะประมาณ1 ไร่นะฮะ1 ไร่เศษนะเราจะขุด ออกขึ้นไปเพื่อให้ เป็น เก็บน้ำนะฮะเนี่ย เก็บน้ำเพื่อใช้ในการเพาะปลูกพืชผล ทำสวนเกษตรแล้วก็ เป็น ที่เลี้ยงหมาไปด้วยนะฮะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไปด้วยนะนี่นะที่พื้นที่ของเรานะเดี๋ยวพาไปดู นะ อันนี้ก็เข้าสู่ วันที่2ของการทำงานแล้วนะครับ ก็คาดไว้ว่าประมาณสัก10 วันนะถึงจะเสร็จนะฮะกับโครงการนี้นะก็ ใช้เวลายาวนานพอสมควรนะฮะนี่ ก็ขุดไปเรื่อยๆยังไม่เสร็จนะเนี่ยก็ นี่นะก็จะทำความลึกลงไปอีกสักหน่อย นี่เดินได้ ก็ ทำไปครับ ในระหว่างที่เรายังมีแรง หาเงิน ทำงานหาเงินเพื่อที่มาทำในสิ่งที่เรา หลงไหลแล้วก็ชื่นชอบนะฮะเนี่ยผมว่ามันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่อย่างหนึ่งละเป็นความสุขที่แท้จริงเลยแหละที่เราจะต้องทำทุกคนน่ะ ผมว่าทุกคนแหละอยากทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแต่ มันยังขาดอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือขาด ไม่ขาดเวลาก็ขาดเงิน สองอันนี่แหละใช่ไหมซึ่งมันไปในแนวทางเดียวกันไม่ได้ เพราะฉะนั้น ตอนมีแรงมีเงินมี ไม่ใช่มีเงินตอนมีแรงอยู่นะฮะ แล้วเราก็ พยายามทำเข้าครับเพื่อให้ไอ้สองตัวเนี้ยมันแมทเข้าหากันก็คือมีเงินด้วยมีเวลาด้วย นะฮะนี่ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วโอเค สำหรับวันนี้ก็อัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตใหม่ในวันอีกทีพรุ่งนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามช่องมาอุดมให้ด้วยนะฮะ ทั้ง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ